คอลัมน์สังคมชาวทุ่งเขียนโดยสมชายทองขาวในนิตยสารโลกดาราฉบับที่หนึ่งร้อยสิบหกวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดมีใจความว่าเดือนมกราคมเป็นเดือนที่ลูกทุ่งหวาดผวาจากข่าวใหญ่ที่วงการลูกทุ่งสูญเสียเมื่อสามสิบมกราศกก่อนซึ่งสอนคีรีศรีประจวบได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์พร้อมวิรัตหนูเมืองกำพร้าเพชรภูธรพอมามกราคมปีนี้ในที่นี้คือปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับอมรฤทธิ์อภิรักษ์หัวหน้าวงดนตรีบานเย็นศักดิ์สยามชักจะเชื่อเรื่องมกราอาถรรพ์เพราะเกิดกับลูกวงตัวเองรถวงดนตรีบานเย็นรากแก่นวิ่งมาจากกำแพงเพชรถึงกรุงเทพแล้วขาดอีกไม่กี่กิโลก็จะถึงสำนักงานยังปาฏิหาริย์พุ่งชนแท็กซี่รถไม่เรียบทั้งสองคันรวมเครื่องดนตรีเสื้อผ้าหมดไปหลายแสนบาทเมื่อยี่สิบมกราคมปีสองพันห้าร้อยสิบแปดและพอถัดมาไม่กี่วันวันที่ยี่สิบแปดมกราคมในปีเดียวกันเกิดเรื่องกับลูกทุ่งสองรายซ้อนคือกลางวันของวันที่ยี่สิบแปดมกราคมปีสองพันห้าร้อยสิบแปดสายันสัญญาขับรถโคโรนาสปรินเตอร์คว่ำสิบตลบขณะจะเดินทางไปแสดงที่วัดกระเถิบบางซ้ายอยุธยาเหลือระยะทางอีกไม่ถึงสิบห้ากิโลเมตรก็จะเข้าถึงตัวเมืองสุพรรณบุรีเพื่อจะลงเรือต่อเพราะไปทางนี้ใกล้และสะดวกกว่าไปลงเรือที่อยุธยาโอภาสบุญนาคและภรรยาก็คือคุณประยงบาดเจ็บสาหัสส่วนรถไม่ต้องห่วงซ่อมกับซื้อใหม่ราคาสูสีกันสงสัยจะมีพระดีสายันสัญญาแค่ถลอกนิดหน่อยส่วนโอภาสบุญนาคกับประยงบุญนาคหวิดดับรับเคราะห์ไปแทนไม่งั้นป่านนี้สายันสัญญาคงไปพบหน้าสอนคีรีเข้าแล้วในวันเดียวกันของวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ในช่วงค่ำที่งานวัดบ้านเพชรอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิสังทองศรีใสเกิดเหตุใหญ่ข้อหาพยายามฆ่าคนดูที่ยั่วโทสะสามคนซ้อนเหตุจากรถดนตรีมาช้าเพราะไปเฉี่ยวกับรถด้วยกันกลางทางข่าวว่ายิงเขาบาดเจ็บกว่าจะแก้เรื่องนี้หลุดสังทองศรีใสคงโทรมไปแยะเมื่อช่วงต้นมกราคมของปีเดียวกันนี้ชาตรีศรีชนกับรังสรรค์จิรสุขดุสิตดุริยศักดิ์ร่วมนำวงไปกวาดเงินชาวใต้เกือบถูกน้ำกวาดเอาซะแล้วน้ำท่วมถนนหนทางหนีเกือบไม่ทันทิ้งบุ๊กกลับกลางสายเหล่านี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับวงการลูกทุ่งในเดือนมกราคมทั้งนั้นดีว่าศรีสุริยาตายตัดหน้าเดือนมกราเพียงไม่กี่วันไม่งั้นก็ลือกันได้อีกมากเกี่ยวกับความอาถรรพ์ของเดือนมกราคมหลังจากอ่านคอลัมน์นี้จบเราจึงได้สืบค้นข้อมูลว่านักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่เกิดเหตุไม่คาดฝันในเดือนมกราคมมีใครบ้างเบื้องต้นเจอข้อมูลดังนี้ครับ หนึ่ง โชคชัยโชคอนันต์นักร้องลูกทุ่งพระเอกภาพยนตร์เรื่องหลงเสียงนางคู่กับนางเอกมนฤดียมาภัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และแสดงหนังเรื่องมนรักนักเพลงคู่กับพุ่มพวงดวงจันทร์เมื่อปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เวลาตีสองยี่สิบนาทีที่โรงพยาบาลศรีวิชัย แถวสามแยกไฟฉาย ฝั่งธน ขณะอายุเพียง ห้าสิบห้า ปี เขาเสียชีวิตหลังจากป่วยด้วยโรคตับ โรคหัวใจ และเบาหวานมาหลายปี สอง แววมยุรา เสียชีวิตลงด้วยวัยเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี เมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จากปัญหาชีวิตที่รุมเร้าจนเธอตัดสินใจลาโลกด้วยตนเอง สาม หมอเอื้ออารี นักจัดรายการและนักสร้างเพลงคนดังของวงการลูกทุ่ง เจ้าของสำนวนเรื่องยุ่งยุ่งให้ลูกทุ่งเขาทำ นอกจากนี้ท่านยังเป็นหุ้นส่วนของห้างเสกสรรเทปและแผ่นเสียง ก็ได้ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนตายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สี่ ในอุบัติเหตุเดือนมกราครั้งเดียวกันนี้ ความสูญเสียของชาวลูกทุ่งก็ได้พุ่งสูงขึ้นอีก ในเช้าวันถัดมาคือวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สวงสันติ นักร้อง นักแต่งเพลงชื่อดัง เจ้าของเพลงมันบ่แน่ดอกนาย น้ำมันแพง และยังเป็นหุ้นส่วนของหมอเอื้ออารี ซึ่งอยู่ในรถคันเดียวกัน และประสบอุบัติเหตุครั้งเดียวกันนี้ ก็ได้เสียชีวิตลงในเช้าถัดมา ซึ่งก็อยู่ในเดือนมกราคม ห้า ฉัตรทองมงคลทอง นักร้องชาวใต้ชื่อดัง เจ้าของเสียงร้องในเพลง ตบให้ตาย สวยจังหู้เลย คนใต้รักคนใต้ เป็นต้น ก็ได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จากการถูกจ่อยิงหลังเวที ฉัตรทองมงคลทองมีชื่อจริงว่า โสพล ช่วยเจริญ เกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ที่อำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี เข้าวงการด้วยการมาสมัครเป็นนักร้องอยู่กับวงดนตรีสาลิกากิ่งทอง และได้บันทึกเสียงเพลงแรก ชื่อเพลงยอมตายถ้าได้เธอ พอมีชื่อเสียงโด่งดังก็ออกมาตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเอง โดยตั้งสำนักงานอยู่ที่เลขที่ สี่สิบสี่ทับสิบแปด ถนนพลพิชัย อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เขาเป็นนักร้องชาวใต้คนหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังต่อจากโรมศรีธรรมราช คมเมืองนคร สาริกากิ่งทอง และรุ่งตะวันขวัญกระบี่ เพลงดังสร้างชื่อในยุคแรกของเขา ฉัตรทองมงคลทอง ก็คือเพลงตบให้ตาย และเพลงตามแฟน ซึ่งเป็นผลงานการแต่งของอาจารย์ประจวบวงวิชา โดยเฉพาะเพลงตบให้ตายนั้นดังเปรี้ยงปร้างจนแฟนเพลงซีดปากสะใจไปตามๆกัน ต่อมาก็มีเพลงดังๆออกมาอีกมากมาย เช่นเพลงเงาะโรงเรียน คนใต้รักคนใต้ เหมือนกันนั่นแหละ สวยจังฮู้เลย อยากลองของดี เพื่อนคงสมน้ำหน้า ยาวไปเลย หนุ่มอวนลากเป็นต้น ส่วนมากเขาจะร้องเองแต่งเอง โดยใช้ชื่อในการแต่งเพลงว่า โสพลช่วยเจริญ ซึ่งเป็นชื่อจริง ในช่วงที่เขากำลังโด่งดังชื่อเสียงหอมฟุ้ง เขาได้นำวงดนตรีเดินสายไปทำการแสดงทั่วทั้งภาคใต้ เป็นที่รักและศรัทธาของแฟนเพลง เป็นนักร้องขวัญใจของชาวใต้ในยุคนั้นคนหนึ่ง ฉัตรทองมงคลทองมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ในขณะที่อายุ ยี่สิบ ต้นๆ ถือว่าอายุยังน้อยมาก แฟนเพลงต่างคลั่งไคล้ให้การต้อนรับ เขาไปแสดงที่ไหนคนดูจะแน่นทุกเวที เสียดายที่เขาอายุสั้นเหลือเกิน สาเหตุก็มาจากคนใกล้ตัว เรื่องมีอยู่ว่า ฉัตรทองมงคลทองมีภรรยาคนแรกต่อมาต้องเลิกกันเพราะมีมือที่สามคือเพื่อนรักเข้ามาพัวพันหลังจากนั้นฉัตรทองก็มีภรรยาใหม่เมื่อเลิกกันแล้วเรื่องก็น่าจะจบแค่นั้นแต่เรื่องกลับไม่จบสาเหตุก็เพราะว่าเพลงที่ฉัตรทองมงคลทองร้องส่วนมากจะแต่งเองบ้างและก็มีครูประจวบวงวิชาแต่งให้บ้างนักแต่งเพลงท่านอื่นๆแต่งให้บ้างเพลงที่ฉัตรทองแต่งเองร้องเองมีหลายเพลงที่มีเนื้อหาเสียดสีต่อว่าผู้หญิงนี่เองเป็นชนวนเหตุให้สามีใหม่ของภรรยาเก่าซึ่งก็เป็นเพื่อนรักกับเขาเกิดความเข้าใจไปเองว่าฉัตรทองแต่งเพลงด่าและต่อว่าภรรยาเก่าซึ่งเป็นเมียใหม่ของตัวเองจึงไม่พอใจถึงขั้นเคยมีปากเสียงกันมาเหตุการณ์ความไม่พอใจต่อเรื่องเพลงแนวเสียดสีดำเนินมาเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม วงดนตรีของฉัตรทองมงคลทองไปทำการแสดงที่งานสวนสนุกโรงเรียนท่ามิหรำตำบลคูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงซึ่งงานนี้จัดโดยนายพ่วงช่วยคงทองนักจัดรายการชื่อดังของภาคใต้ในงานนอกจากจะมีวงดนตรีของฉัตรทองมงคลทองแล้วยังมีการแสดงอื่นๆอีกมากมายเช่นหนังตะลุงคณะพร้อมน้อยตะลุงสากลลิเกคณะสมศักดิ์ภักดีในคืนนั้นฉัตรทองขึ้นเวทีร้องเพลงสองรอบรอบแรกตอนหัวค่ำและรอบที่สองประมาณสี่ทุ่มกว่าๆหลังจากที่วงดนตรีของเขาเลิกทำการแสดงเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีฉัตรทองและภรรยาก็ได้เดินขึ้นไปนั่งอยู่บนรถบัสของวงเพื่อรอชาวคณะทันใดนั้นเพื่อนคนดังกล่าวที่ไม่พอใจเขาก็ได้เดินเข้าไปต่อว่าเรื่องที่ฉัตรทองร้องเพลงด่าภรรยาเก่าพร้อมขอคำตอบว่าจะหยุดพูดในเรื่องที่เคยพูดบนเวทีหรือไม่ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เคยขอร้องมาหลายครั้งแล้วแต่ฉัตรทองไม่เคยรับปากคืนนี้จึงมาขอเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพื่อนคนนี้ก็บอกต่อไปว่าต่อไปนี้นะไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนให้เลิกแต่งเพลงเลิกร้องเพลงด่าตนและภรรยาเก่าได้แล้วแต่ฉัตรทองไม่รับปากหรือตกลงตามคำขาดที่ยื่นมาโดยบอกว่าเป็นเรื่องของเพลงไม่มีเหตุผลที่จะเลิกร้องเพลงดังเหล่านี้เท่านั้นแหละการท้าตีท้าต่อยก็พลันประทุขึ้นเพื่อนผู้แค้นใจได้เรียกให้ฉัตรทองลงมาจากรถฉัตรทองซึ่งอารมณ์กำลังกรุ่นก็กระโดดลงจากรถเดินรี่เข้าไปหาขณะนั้นเองคนร้ายที่เพื่อนนัดแนะกันมาจากที่ซุ่มอยู่ในมุมมืดก็เดินย่องเข้ามาข้างหลังฉัตรทองแล้วใช้ปืนพกขนาดจุดสามแปด มมจ่อยิงท้ายทอยของฉัตรทองส่งผลให้กระสุนทะลุออกปากเมื่อฉัตรทองล้มลงคนร้ายยังไม่หนำใจก็เดินเข้าไปจ่อยิงอีกหนึ่งนัดจนดาวดังดับดิ้นสิ้นใจเสียชีวิตคาที่หลังก่อเหตุทั้งมือปืนและเพื่อนผู้ได้ระบายความคับแค้นก็หลบหนีไปอย่างรวดเร็วท่ามกลางความแตกตื่นโกลาหลของแฟนเพลงที่ได้ทราบว่าฉัตรทองนักร้องดังถูกยิงฉัตรทองมงคลทองเสียชีวิตขณะอายุได้เพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นนับว่าอายุอย่างน้อยมากผู้คนขนานนามว่าเขาเป็นสุรพลของคนภาคใต้เพราะเสียชีวิตขณะที่มีชื่อเสียงโด่งดังและเสียชีวิตด้วยการถูกลอบยิงขณะเลิกทำการแสดงเหมือนกับครูสุรพล
นี่คือตัวอย่างคร่าวๆเบื้องต้นเท่าที่เราค้นเจอเกี่ยวกับนักร้องที่ด่วนจากไป และเกิดเหตุไม่คาดฝันในเดือนมกราคม คาดว่าถ้าใช้เวลานานขึ้นก็คงจะเจออีกหลายกรณี เมื่อฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจวิจารณญาณและความเชื่อความเห็นของแต่ละท่านแล้วนะครับว่าคำว่ามกราอาถรรพ์นั้นมีความเป็นไปได้หรือจริงแท้แค่ไหน ทางเราขอเป็นเพียงผู้นำข้อมูลมาเสนอไม่ขอสรุปหรือฟันธงแต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงและคอลัมน์โดยสมชายทองขาวในนิตยสารโลกดาราขอบคุณมากครับ